สวัสดีตอนเย็นๆครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะพามาดูนี่ครับ ชุด โซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาล นี่ครับ อันนี้เป็นของผมเองที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ ตอนนี้ผมติดมาอยู่ที่ประมาณ หก เดือนถึง เจ็ด เดือนได้แล้วครับ ผมจำไม่ได้จำได้คร่าวๆว่าประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนี่แหละ ตัวนี้เป็นผมใช้ เป็นชุดดูดน้ำบาดาล ปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ยี่ห้อแฮนดูโรนะครับ อันนี้ท่อออกนิ้วครึ่ง แต่ปาก submerse จะเป็นสองนิ้วนะครับ แต่พอดีน้ำผมมันลึก ผมเลยโหลดท่อ ให้มันเป็นนิ้วครึ่ง เพื่อมันจะขับน้ำขึ้นมาได้ง่ายๆ อันนี้ลงไป หกสิบ เมตร นี่ครับ น้ำตอนนี้ก็จะห้าโมงแล้วครับ น้ำแต่น้ำก็ยังไหลอยู่ ถ้าลูกค้าสนใจ โทรติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด สอง เจ็ด สาม สอง ศูนย์ ทีนี้จะพาไปดู กล่องอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ใช้ทั้งหมด สี่ แผง เป็นของ Handuro นี่ครับ ทางเราก็จะมีเบรกเกอร์ ปกติผมจะมี surge ด้วย แต่อันนี้เป็นของผมเอง ผมก็เลยไม่ได้ใส่ surge มี terminal เดินสายเดินท่อร้อยสายเก็บสายแบบนี้ รายละเอียด เก็บ เก็บรายละเอียดให้หมด ไม่มีสายไฟโผล่แน่นอนครับ ถ้าทีมงานผมไปติดตั้งให้ นี่ครับ แผ่น แผ่นตัวนี้ แผ่นตัวนี้จะเป็นแผ่น half cell สี่ร้อยสิบ วัตต์ นี่ครับ ใช้ทั้งหมด สี่ แผ่น ตอนนี้ถามว่า บางคนอาจจะคิดว่าทำไมน้ำไหลเบาจังช่าง ตอนนี้มันไม่มีแสงนะครับ นี่แผ่น ไม่มีแสงกระทบแผ่นเลย แต่น้ำยังไหล นี่ครับ นู่นตะวันบังต้นไม้แล้ว คือตอนนี้เป็นเงา แต่ทำไมน้ำยังไหล นี่ครับ สำหรับชุดนี้ผมติดตั้งอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาท ใครสนใจก็โทรติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด สอง เจ็ดสามสองศูนย์ สี่หมื่นสองพัน บาทได้อะไรบ้างเนาะ ก็ได้โครงเหล็กแบบนี้ เดินท่อร้อยสายเก็บสายให้รายละเอียดให้เรียบร้อย แล้วก็มีท่อลงบาดาล คือ คุณจ่ายเงิน สี่หมื่นสองพัน บาท คุณไม่ต้องทำอะไร นั่งรอดูน้ำไหลอย่างเดียว นี่ครับ ถ้าใครสนใจ หรือว่าอยากจะประหยัดลง ผมมีชุดประกอบส่ง ชุดประกอบส่งหมายถึงอะไร ชุดประกอบส่งเนาะ หมายถึง ลูกค้าต้องไปซื้อเหล็ก ซื้อท่อ แล้วก็ทำโครงลงท่อเอง ผมก็จะเป็นชุดประกอบส่งให้ ชุดประกอบส่งผมประกอบส่งอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท คือผมประกอบให้หมดมีเซิร์ชมีเบเกอร์ประกอบเข้าตู้ให้เรียบร้อย คือลูกค้าไปต่อแค่สาย มันจะมีสายแบบนี้ สายปั๊มเนาะ นี่ครับ สายปั๊มสามสายเนี่ยลูกค้าคือต้องลงบาดาลเสร็จก็เอาสายมาเสียบตามสีแบบนี้ได้เลย แล้วเบเกอร์ผมก็ต่อให้เรียบร้อยก็คือบวกลบ คือลูกค้าไม่ต้องกลัวผิดครับ ถ้าคนไหนไม่เข้าใจก็โทรถามช่างได้ นี่ครับ สนใจก็มีสองอย่างให้เลือกครับ ชุด สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ก็คือชุดประกอบส่ง หรือถ้าไม่อยากติดตั้งเอง อยากให้ผมไปติดตั้งให้ สี่หมื่นสองพัน บาทครับ ผมไปติดตั้งให้ ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ สี่หมื่นสองพัน บาทครับผม สำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ